สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านพบกับช่องรักมวยไทยอยู่กับผมธนกรชี้มวยเด็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบพร้อมมวยเด็ด 2 ตัวเน้นๆประจำศึกมวยไทย7สี HD ประจำสัปดาห์นี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มตั้งแต่เวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.โดยประมาณนะครับก็ทำหน้าที่จัดโดยเดียเกตเพชรพร้อมทีมงานคุณภาพอีกเช่นเคย ก็ได้ประกบคู่มวยไว้ 4 คู่หลักๆ มีดังนี้นะครับ คู่ที่1เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับแก้มือล้างตากับศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์พิกัด107 ปอนด์ตามไปด้วยคู่ที่ 2 พายุทรายโชติบางแสนปะทะฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง130 ปอนด์นะครับคู่ที่ 3 รองคู่เอกเป็นการแก้มือล้างตาระหว่างสิทธิชัยสเดชพันธ์แก้มือล้างตากับเมาคลีวันของโอม WKO พิกัด127 ปอนด์และคู่ที่ 4 คู่ไฮไลท์ของรายการนะครับพบกับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ปะทะเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยพิกัด127 ปอนด์เป็นคู่เอกของสัปดาห์นี้นะครับคู่มวยและน้ำหนักอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง สนับสนุนโดยมวยพักยก @PAK24 พักยกที่ดีที่สุดในขณะนี้มีให้ลุ้นให้เชียร์ได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นเวทีภูธรหรือเวทีเมืองกรุงนะครับสนใจสมัครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ @PAK24 ย้ำ @PAK24 อย่าลืมใส่แอดนำหน้าและบอกว่ารักมวยไทยแนะนำมานะครับ ก่อนจะไปเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และกดติดตามผมรักมวยไทยเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเปิดหัวไปที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1พบกับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวปะทะศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์พิกัด107 ปอนด์คู่นี้เป็นคู่แก้มือล้างตานะครับฝ่ายแดงเจ้าเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือเป๊ปซี่เกียรติบ้านไผ่ปัจจุบันอายุ 19 ปีจากสุรินทร์นะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรชกมาแล้ว 100 ไฟต์เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมได้ถอยเกมเป็นนะครับสาดแข้งแทงเข่าขวางหน้าขวาคอล็อกลัดมัดตีนะครับต่อยหมัดฟันศอกบูดูดันนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สุจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับผลงาน 3 ไฟต์หลังก็มีแพ้สิงห์สุราษฎร์ออุดรพิกัด 108 ปอนด์ที่ศึกดาวรุ่งนอสงวนพงษ์หลังจากนั้นก็มาชนะศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์107 ปอนด์ที่สยามอ้อมน้อยล่าสุดชนะนกยกที่ 4 ยอดสยามจอพัทยากีฬาสยาม 110 ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ไฟต์หลังแพ้ 1 แล้วก็ชนะ 2 ส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินศิลาลาดสจเล็กเมืองนนท์หรือขวัญนาทีมวยไทยหรือศิลาลาดเพชรเกษมก็เป็นรุ่นน้องวัย 16 ปีนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษมีส่วนสูงอยู่ที่ 166 เซนติเมตรชกมวยมาทั้งหมด 30 ครั้งเป็นมวยซ้ายเปิดเกมนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจับปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันหมัดศอกออกได้รุนแรงนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์ก็อยู่ภายใต้การดูแลของสจเล็กเมืองนนท์สมคิดมากวง3ไฟต์หลังนะครับก็มีดังนี้นะครับ3ไฟต์หลังมีแพ้ สอนธนงรถสวยจ่าเจต107 ปอนด์ที่สยามอ้อมน้อย หลังจากนั้นก็มาชนะน็อกยกที่ 4 สุกหน้าพยัคฆ์เมืองชน 107 ปอนด์ที่สยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดก็แพ้เป๊ปซี่สุจีบะหมี่เกี๊ยว107 ปอนด์ที่เวทีสยามอ้อมน้อย 3 ไฟต์หลัง แพ้ 2 ชนะ 1 คู่นี้เป็นคู่หลังตายแก้มือกันนะครับก็เป็นมวยขวากับมวยซ้ายนะครับทางมวยทรงมวยเนี่ยคล้ายๆกันนะครับจังหวะรุกจังหวะรับเนี่ยผมมองว่าเจ้าเป๊ปซี่จะทำได้ดีกว่านะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่เวทีช่อง7สีเวท107 ปอนด์นะครับเป็นเวทที่ดีของทั้งคู่นะครับเบื้องต้นคู่นี้ผมออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับผมออกไปที่เจ้าเป๊ปซี่ผมมองว่าจังหวะฝีมือจังหวะจะโคนดูดีกว่านะครับจะชนะศิลาราชย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่ที่ 1 เปิดหัวทำทุนนะครับผมออกไปที่เป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ มาตามกันต่อที่คู่ที่2นะครับพบกับพายุทรายโชติบางแสนปะทะฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง130 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงพายุทรายโชติบางแสนหรือเพชรขวัญชัยวอสุขสันต์หรือขวัญชัยสอสมหมายนะครับปัจจุบันอายุ 20 ปีจากกำแพงเพชรนะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรชกมวยมาทั้งหมด 40 ครั้งเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมได้ถอยเกมเป็นนะครับเตะหนักต่อยแรงบูดุดันหมัดศอกออกได้รุนแรงนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วอสุขสันต์นะครับก็มีผู้ใหญ่วีลบบุรีมีโชติบางแสนนะครับให้การสนับสนุนผลงาน 3 ไฟล์ล่าสุดนะครับก็มีดังนี้นะครับคู่ชนะดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปู 129 ที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็มาแพ้ปราบดาแอดสันปาตอง 129 ที่สยามอ้อมน้อยล่าสุดชนะฟ้าเพชรเพชรพาคิน 129 ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ไฟล์หลังชนะ 2 สะดุดแพ้ 1 ส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงหรือไดมอนด์98 หรือ 5 แสนเล็กพยัคฆ์หมู่ 9 นะครับปัจจุบันอายุ 19 ปีจากสงขลานะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรชกมวยมาทั้งหมด 70 ครั้งก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อแรงนอกได้ในดีซ้อมเกียรติเพชรทีมงานคนจัดนะครับก็มีเดียเกียรติเพชรเป็นหัวหน้าคณะให้การสนับสนุน 3 ไฟหลังก็มีชนะฮาดิสสอจิตสนองชาติ 125 ที่ช่อง7สีหลังจากนั้นก็มาชนะฉลามเพชรสอราชภูมิ 125 ที่ช่อง7สีล่าสุดชนะนอกยกที่ 2 เลิฟอินภูทานรีสอร์ท 127 ปอนด์ที่เวทีช่อง7สีนะครับ3ไฟหลังชนะรวดนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นคู่นี้ขวาเจอขวาจังหวะฝีมือทั้งคู่รูปร่างช่วงชักรูปร่างช่วงชกเท่ากันนะครับปาดหัวตัวเท่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับฟอร์มการชกฉัตรชัยน้อยจะดูดีกว่ากระดูกการผ่านมวยฉัตรชัยน้อยก็ดีกว่านะครับคู่นี้ 130 ปอนด์จะเป็นเวทถนัดของเจ้าพายุทรายนะครับ129 130 เนี่ยถือว่าเป็นเวทที่ธรรมชาติของเจ้าพายุทรายนะครับส่วนฉัตรชัยน้อยเนี่ยชกไม่เกิน 127 นะครับล่าสุดเนี่ยชกไว้แค่ 127 ปอนด์เองนะครับวันนี้เพิ่มเวทมา 130 นะครับผมมองว่า เสียเปรียบเวทนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับผมออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับผมออกไปที่เจ้าพายุทรายนะครับที่ต่อที่โดนต่อโดนนะครับเวทใหญ่มองได้เปรียบนะครับจะชนะฉัตรชัยน้อยไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับคู่ที่2ผมออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับออกไปที่พายุทรายโชติบางแสนครับ มาตามกันต่อที่คู่ที่3นะครับคู่ที่ 3 ก็เป็นการแก้มือล้างตากันระหว่างสิทธิชัยสเดชพันธ์วันนี้จะมาแก้มือล้างตากับเมาคลีวันของโอม WKO พิกัด 127 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงสิทธิชัยสเดชพันธ์หรือสิทธิชัยอีสานควนปริงนะครับ 20 ปีจากจังหวัดตรังมีส่วนสูงอยู่ที่ 172 เซนติเมตรชกมาทั้งหมด 60-70 ครั้งนะครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาจับล็อกลัดมาตีหอมตีขวางตีครบเครื่องนะครับซ้อมอยู่ที่สเดชพันธ์ก็มีสารวัตรเชษฐ์สเดชพันธ์เป็นหัวหน้าคณะนะครับให้การสนับสนุน3ไฟหลังเนี่ยแพ้รวดนะครับยังแจ้งเกิดไม่สำเร็จก็มีแพ้9ล้านสจแดนระยอง 129 ที่ช่อง 7หลังจากนั้นก็มาแพ้เพชรกิติสจารุวรรณ127 ที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้เมาคลีวันของโอม WKO 127 ที่เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับ3ไฟหลังแพ้รวดส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินเมาคลีวันของโอม WKO หรือเมาคลีวจักรวุฒินะครับปัจจุบันอายุ 23 ปีจากกระบี่สูง 170 ชกมา100ไฟเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนอกเนี่ยตั้งรับจับทางในเนี่ยล็อกตีขวางตีเหนียวหนึบนะครับบูดุดันขยันออกอาวุธหมัดศอกแรงนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เพชร40,000ก็มีคุณวิทยาเพชร40,000เป็นหัวหน้าคณะนะครับผลงาน3ไฟหลังก็มีแพ้เพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่128ที่ช่อง7สีหลังจากนั้นก็มาแพ้เพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่129ที่สยามอ้อมน้อยล่าสุดชนะสิทธิชัยสเดชพันธ์129ที่สยามอ้อมน้อยนะครับคู่นี้ดวลเข่ากันมาแล้วนะครับที่เวทีสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่30 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับรูปเกมคู่ขี้สูสีสนุกนะครับแลกเข่ากันอุตลุดเลยนะครับประเภทตีเข่ายันวางเลยนะครับคู่นี้สิทธิชัยเนี่ยพยายามจะจับบนในขณะที่เจ้าเมาคลีก็มีลูกขวางมีลูกขวางลูกแทงทั้งคู่นะครับต่างคนก็ต่างค้ำแทงนะครับไม่มีใครยอมใครวันนี้มาเจอกันอีกทีที่เวทีช่อง7สีนะครับที่ต่อที่โดนต่อโดนเนี่ยผมยังมองไปที่เจ้าเมาคลีนะครับผมมองว่าวงในเนี่ยดูเก๋าเกมกว่านะครับจะชนะสิทธิชัยย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งคู่ที่3รองคู่เอกผมบอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับออกไปที่เมาคลีวันของโอม WKO ครับ เดินทางมาถึงคู่เอกคู่ไฮไลท์ของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์จะปะทะกับเพชรอภิชาติมวยไทยนะครับพิกัด 127 ปอนด์ฝ่ายแดงพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์หรือสเทียนโพนะครับ26 ปีจากนครศรีธรรมราชชกมาแล้ว100ไฟต์นะครับมีส่วนสูงอยู่ที่170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าในอาชีพนะครับ เดินเตะขวาต่อยขวาจับล็อกลัดมาตีเหนียวแน่นนะครับบูดุดันฉายาขุนเข่าตังเมนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สภูมิพัฒน์ก็มีสารวัตรสมพรภูมิพัฒน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะผลงานนะครับก็มีแพ้9ล้านสจแดนระยอง127ที่ช่อง7สีหลังจากนั้นก็มาชนะชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล128ที่ช่อง7สีส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินเพชรอภิชาติมวยไทยนะครับหรือเพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนเดิม ปัจจุบันอายุ 23 ปีจากอุบลราชธานีสูง 167 เซนติเมตรชกมาแล้ว 80 ครั้ง เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับในก็จับล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่อภิชาติมวยไทยนะครับผลงาน 3 ไฟต์ก็มีแพ้อัตชัยปอประจันศรีกีฬาสปอร์ต 124 ที่ราชดำเนิน หลังจากนั้นก็มาชนะศักดิ์เล็ก ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม 124 ต่อ 122 ปอนด์ล่าสุดชนะน็อกยกที่ 3 สิงห์สอโชคมีชัย 127 ที่เวทีสยามอ้อมน้อยนะครับคู่นี้นะครับเป็นมวยขวากับมวยขวานะครับพรเสน่ห์จะได้เปรียบรูปร่างกว่านิดๆนะครับในขณะที่เพชรอภิชาติจะได้ส่วนหนานะครับและก็มีลูกหนักๆแรงๆฟอร์มการชกเพชรอภิชาติเนี่ยจะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับในกระดูกการผ่านมวยเพชรอภิชาติจะเป็นรอง คู่นี้นะครับทีต่อทีโดนต่อโดนเนี่ยผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับผมชอบไปที่เพชรอภิชาติผมดูอาวุธหนักแรงกว่านะครับช้าแต่ชัวร์และก็ได้สดด้วยนะครับจะชนะพรเสน่ห์ไปแบบสนุกคู่เอกสัปดาห์นี้นะครับผมบอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินออกไปที่เพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยครับ เมื่อให้ทัศนะจบแล้วนะครับก็มาทวนมวยรักมวยชอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่ที่1ผมออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับออกไปที่เป๊ปซี่จังหวะดูดีกว่านะครับจะชนะศิลาราชย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งคู่ที่2ผมออกชอบไปที่พายุทรายได้เปรียบเวทชกจะชนะฉัตรชัยน้อยไปแบบสนุกคู่ที่3รองคู่เอกชอบไปที่เมาคลีนะครับมองว่าเก๋าเกมกว่านะครับจะชนะสิทธิชัยย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งและคู่ที่4ออกไปที่เพชรอภิชาตินะครับหนักแรงกว่าจะชนะพรเสน่ห์ไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับส่วนมวยเด็ด2ตัวเน้นๆนะครับให้ไปที่ตัวที่1พายุทรายแล้วก็ตัวที่2เพชรอภิชาติครับนี่คือการให้ทัศนวิจารณ์คู่มวยล่วงหน้าประจำศึกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ชอบก็ตามคิดต่างก็สวนผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมิตรรักแฟนมวย FC ทุกท่านและทุกการติดตามนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้กันเลยก็คือผู้สนับสนุนหลักมวยพักยก @PAK24 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปรวยๆเฮงๆสวัสดีครับ